การติดเครื่องมือจัดฟันนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ โดยระหว่างที่หมอติดเครื่องมือเนี่ยหมอจะใส่ตัวสีขาวๆนะคะ ที่เป็นแผ่นยางสำหรับรั้งกระพุ้งแก้มค่ะ จะได้มองเห็นบริเวณซี่ฟันที่จะติดเครื่องมือชัดๆ แล้วก็จะทำให้คนไข้นะคะ สามารถนอนติดเครื่องมือได้และไม่เมื่อยด้วยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ คือการทา etching หรือสารปรับสภาพฟันค่ะ จะเป็นน้ำยาสีฟ้าๆนะคะ ทาลงบนตัวฟันนะคะ ประมาณ 45 วินาทีค่ะ แล้วหลังจากครบเวลาแล้วก็จะล้างน้ำออกนะคะ ขั้นตอนนี้เวลาล้างน้ำออกคนไข้จะรู้สึกว่ามีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึง ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ถัดไปเป็นการทาสารยึดหรือที่เรียกว่า bonding ค่ะ ทาให้ทั่วซี่นะคะ แล้วก็ฉายแสงค่ะ ตัวฉายแสงเนี่ยจะทำให้ bonding เนี่ยยึดติดแนบสนิทไปกับบนตัวฟันค่ะ ตัวฉายแสงนะคะ จะฉายประมาณซี่ละ 5-10 วินาทีค่ะ จะได้ยินเสียงตีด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 ของเครื่องฉายแสงค่ะ หลังจากทา etching ทา bonding เรียบร้อยแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ คือการติด bracket ลงบนตัวฟันนะคะ โดยส่วนตัวหมอเนี่ยหมอจะชอบติดฟันหน้าก่อนนะคะ ค่อยๆเรียงทีละตัว เริ่มจากฟันหน้าแล้วก็ไปฟันหลังนะคะ ติดแล้วก็เล็งให้เรียบร้อยนะ หลังจากที่ติดเสร็จแล้วกดลงไปให้แนบฟันมันจะมีตัวกาวนะคะ มันล้นออกมานิดหน่อย ก็จะมีการเขี่ยเอาเศษกาวออกนะคะ ไม่ให้มีเศษกาวเนี่ยล้นหรือว่าเลอะลงไปบนตัวฟันหรือบริเวณเหงือกค่ะ ค่อยๆติดขั้นตอนนี้จะนานที่สุดนะคะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะคะ ก็จะฉายแสงให้กาวเนี่ยมันเซ็ตตัวค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการใส่ลวดแล้วก็ใส่ยางค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการติดเครื่องมือในวันนี้นะคะ หลังจากติดเครื่องมือแล้วหมอจะไม่ให้คนไข้ทานอาหารประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อรอกาวให้มันเซ็ตตัวเต็มที่ก่อนค่ะ อยากมีฟันสวยนะคะ สนใจจัดฟันสามารถทักแชทแอดมินปรึกษาจัดฟันฟรีได้ที่คลินิกฟ้าใสค่ะ